สำหรับอุปกรณ์สำหรับสุภาพบุรุษและก็พ่อบ้านที่ดีนะคะ เป็นถังปั่นเมจิกม็อบค่ะสำหรับทำงานบ้าน
เมจิกม็อบนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ฝากคุณแม่
ยินดีด้วยค่ะ
เป็นแถวเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับมอบโชคครับคุณพ่อจากที่ไหนครับ จากหนองคายนะครับวันนี้โชคดีมากเมื่อคืนฝันดีแน่นอนนะครับได้อะไรไปครับ
โชคดี ฝันดี เวลาถ้าอยากซื้อหวยจะซื้อหมายเลขอะไรคะ เลขแปลกๆเลขแปลกๆของคุณลุงก็คือของคุณพี่นะคะ คือหมายเลขยี่สิบสามนะคะ เป็นรถจักรยานค่ะ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม
จักรยานหมายเลขยี่สิบสามนะครับเชิญเลยจักรยานของเรา
สีเหลืองสวยงามมาก
ทยอยนะครับทยอยออกเรื่อยๆนะครับเชิญท่าน
เป็นสีที่เป็นสิริ
แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับก็
โชคนะครับจะมีโชคนะครับ แต่ <laughs> โอ้โห ลูกอันนี้คุณอันนี้คุณแม่หรือเปล่า ช่วยเหลือกาชาดเบิร์ดเท่าไหร่ครับช่วยเหลือกา หมดสองร้อยบาทครับ เป็นรางวัลแจ็คพอตรางวัลใหญ่ครับเป็นรถจักรยานยนต์ครับโอ้โห ขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านณัฐวัฒน์ วิริยานภาพรนะครับ ท่านรองท่านรองณัฐวัฒน์ จะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับโอ้โหโชคดีจังเลยครับ ผมว่าแล้วว่า ถ้าเป็นเด็กนี่อันตรายนะครับผมเป็นพิธีกรมาเกือบสามสิบปีนี่ นะครับส่วนมากแล้วจะเป็นเด็กโทษครับ เอาถ่ายเลยครับผมมันหน้าเหลี่ยมน้องติ๊กบอกว่ามีไม่มีลูกพี่สักกันเลย โอ้โหโชคดีจังเลย ท่านรองสวัสดีครับ ครับท่านรองอยู่อยู่ต่อนะครับ <laughs> โอ้โชคดีจังเลยลูก โชคดีจังเลยเอ้ไหมนะคุณลุงว่าแล้วว่าจะโชคดีค่ะโอ้โชคดีจังเลยเนาะ ที่ดีเนาะ โอ้แต่จะเฝ้าเต้นเนี่ยตื่นเต้นนะตลอดเว้ย เปิดขึ้นเต้นโยกโยกเลย เราห้อยเลยพอมอไซค์ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกัน เออทำบุญด้วยกันอ่า เออจากอบจหนองคายจากอบจหนองคาย นะครับยี่สิบครับท่านพบหมายเลขยี่สิบ ครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเชิญท่านรองว่ายังเหลืออีกเหลือกี่ท่านครับรางวัลแจ็คพอตยังเหลือเยอะไหมครับ อ๋อหมดแค่นี้ ความรู้สึกดีๆโยม รางวัลแจ็คพอตได้แก่รถจักรยานหมายเลขสองครับ ผู้ความ เชิญท่านรองนายกเหล่ากาชาดครับ ครับท่านพนัสถาศรีตบุตรนะครับ อ่าแม่แม่กา วันนี้เราจำหน่ายบัตรหมดเลยต้องขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับที่มาช่วยเหลือกาชาดตั้งแต่หัวค่ำนะครับต้องมาช่วยเหลือกาชาดแต่หัวค่ำนะฮะก็ขอบคุณหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานนะครับเท่าที่ท่านดูดูก็เห็นท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับท่าน พอสำนักพุทธนะครับท่านปฏิรูปที่ดินนะฮะ แล้วก็อีกหลายหน่วยงานเดี๋ยวผม ทางพิธีกรท่านอื่นคงประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะฮะก็ขออภัยด้วยถ้าไม่ได้เอ่ยนามท่านอำเภอศรีเชียงใหม่ด้วยนะฮะอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทีมงานเดิมๆที่เราอยู่นะฮะท่านทางปกครองจังหวัดท่านจากจังหวัดนะฮะท่าน
จากอัฐิของทหารอาสาสมัครแล้วในอนุสาวรีย์ได้บรรจุอัฐิ
ก็ไม่ผมไม่ครับ
จากอัฐิของทหารอาสาสมัครแล้วในอนุสาวรีย์ได้บรรจุอัฐิ
ก็ไม่ผมไม่ครับ